ไม่จำเป็นต้องไปแข่งกับใครหรอกครับ แข่งกับใจเราก็พอแล้ว ร้อยเรื่องราวที่เข้ามาในแต่ละวัน พันกว่าเรื่องที่เราได้พบเจอ บอกใจไว้เสมอครับ อย่ากลัว อย่าถอย สู้ได้สู้ต่อ ไม่ขอเรียกร้องให้ใครมาสนใจ ใช้กำลังที่มีเข้าไว้ครับ เหงื่อออกเท่าไหร่ ไม่สน ขอแค่ได้เงิน ใครเก่งได้เยอะ ไม่อิจฉา เอาแค่กำลังเรา
เตอร์ครับหมาหน้ามึนครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
ทำได้เท่าไหร่เท่านั้น บอกใจทุกวัน แค่นี้
ช่องไอเตอร์หมาหน้ามึนนะครับ
ก็สุดยอดแล้วครับ พรุ่งนี้ลุยต่อเหมือนเดิม
ถึงเวลาเตอร์ออกจาก
ทำแค่กำลัง
บ้านแล้วครับ
สู้ได้ทุกวัน เท่านี้ก็สุขใจมากพอแล้วครับ
เดี๋ยวกรอกน้ำให้
สู้ๆไปครับ
เออ ก็จะประมาณนี้ครับชีวิตไอเตอร์ครับแต่ละวันครับ
บ้าประมาณนี้
รอกัดขวดครับจ้องครับ จ้องครับจ้องรอกัดขวดน้ำครับ มันเป็นหมาหน้ามึนนะครับ คอยไอเตอร์คอย เห่าก็ไม่มีเสียงครับ อ่า รอกัดขวดครับจ้องครับจ้องครับ ไปกรอกน้ำให้อยู่นะครับ สู้สู้อย่ากัดครับอย่ากัด ไม่ได้ดังใจ เออ ไม่ได้ดังใจครับอย่ากัดครับ โอ้โห กัดไม่โดน กัดไม่โดนครับ พอใจครับ ชอบกัดแล้วก็เปิดฝาขวดครับ
รถรถ โมโหโมโหอ่าพอพอ อ่าเร็ว โอ้โหปากคือกว้างเลยเนี่ย
อ่า
ดูเลยฮะ ดูนี่นะ บับเอาวะ ก็ประมาณนี้นะครับ
สะใจแล้วครับได้ทำลายเสร็จแล้ว
ขึ้นละ
พอใจครับนี่ครับ นี่ครับพอใจครับแค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับไอเตอร์ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด กดตัดตะไคร้ด้วยนะครับ เกี่ยวเลย ไปหาเพื่อนไป มาได้แล้ว ฮิต ทุบทักทายก่อน มันไม่ค่อยด้านอะไรกับกินนะ
อ่า เพราะไอ้กินมันเลี้ยงมาแต่ยังเด็กๆไง ตอนยังเด็กมันยังไงนี่อยู่ไอ้กินน่ะมันจำได้ แต่ไอ้ตูบไม่ได้เลี้ยงมัน
ได้เห็นป่ะมันไม่ค่อยอะไรกัน
อ่า
ไอ้กินมันจำได้นะ
ใช่ อันนั้นก็ไอ้กินครับข้างอยู่ข้างนอกครับ เอาเข้ามาใกล้กันไม่ได้ครับช่วงนี้ ก็อยู่ประมาณนี้ครับมันไม่ทะเลาะกันนะครับกับไอ้กินครับถ้าปล่อยอยู่ด้วยกันก็ปล่อยได้นะครับ
อยู่ไอเตอร์หมาจะสั่น
แต่ไม่เคยปล่อยครับกลัวมันจะกัดกันครับ ไม่เหมือนสามชั้นครับ